สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณเนยจะมาอธิบายการบ้านนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา หนังสือเก่งวิทย์คณิต พิชิต STEM and Coding นะคะ เป็นเล่มสีฟ้าฟ้านะ แล้วเราก็เปิดไปที่หน้าห้าค่ะ นี่หน้าห้า เด็กๆเห็นไหมเอ่ย หน้าห้านะคะ เรามาดูหน้านี้กันว่าเขาทำอะไร เขาบอกว่าให้เราโยงเส้นจับคู่ภาพกับเงา อ๋อ ฝั่งนี้เป็นเงานะคะ สีดำๆ อันนี้ก็คือภาพ มันเป็นรูปอะไรคะเนี่ย รูปเสื้อผ้าของเราใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เขาก็ให้เราโยงเส้น แต่มาดูรูปแรกก่อนค่ะว่ารูปนี้คืออะไรคะเด็กๆ รูปหมวก อันนี้อะคะ เสื้อ อันนี้นะคะ กางเกง แล้วก็อันนี้ กระโปรง เด็กๆแต่งตัวเองได้หรือยังนะ อ่า น่าจะได้กันแล้วนะคะ เป็นพี่อนุบาลสองแล้วเนาะ ทีนี้เรามาโยงเส้นกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตเงานะคะ รูปแรกนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ อ่า รูปหมวก เราก็โยงเส้นจากจุดนี้วงกลมนี้ ไปวงกลมนี้ ต่อไปก็คือกางเกง กางเกง เด็กๆเห็นไหมคะว่ามีสองขา เห็นปะคะ นั่นคือกางเกง รูปไหนคือกางเกงนะ รูปนี้ใช่ไหม เราก็ลากไปเลย อันนี้นะคะ รูปอะไรเอ่ย เมื่อกี้บอกแล้ว รูปเสื้อ รูปเสื้อมันก็จะเป็นรูปร่างแบบไหนนะ อันนี้หรืออันนี้ดี อ่า เป็นอันนี้นะคะ เด็กๆก็โยงเลยค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ และอันนี้ล่ะคะ รูปอะไรเอ่ย รูปกระโปรง เหลืออันสุดท้ายแล้วเนาะ เราก็ลากไปเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็อย่าลืม หลังจากโยงเส้นเสร็จแล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยนะ